สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ๆสายพระเครื่อง พี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านค่ะ เจริญลาภพระเครื่องมาสวัสดีพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่ 44 ค่ะ ฝากพี่ๆที่ผ่านเข้ามาชม แวะเข้ามาชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปใหม่ๆของน้องค่ะ น้องมีพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆค่ะ เนื้อสวยๆ มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ 200 บาททุกรายการค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0951641015 ID Line 0951641015 เบอร์โทรกับ ID Line ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มค่ะ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ เรามาเริ่มหมายเลข1ค่ะ เป็นพระเกศชัยโยฐาน 9 ชั้นค่ะ เป็นองค์สีดำค่ะ มวลสารจัดจ้านค่ะพี่ๆมวลสารอัดแน่นกันเลยค่ะ เนื้อเก่าเนื้อสวยค่ะ มีมวลสารอัดแน่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ ต่อไปหมายเลข2ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ ลงรักปิดทองค่ะ มีรอยปริรอยแตกเล็กน้อยค่ะพี่ๆ มีคราบไข่ของความเก่าค่ะ เนื้อหาแห้งเนื้อหาเก่าค่ะ ด้านหลังเป็นกระดานค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามค่ะ เนื้อสวยๆ เนื้อเก่าๆค่ะ ต่อไปหมายเลข3ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์พระล่ำสันค่ะ มีผสมผงตะไบทองมีมวลสารอัดแน่นค่ะ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณเยอะๆค่ะ องค์พระสมบูรณ์สวยงามมากค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นรอยนิ้วมือแบบนี้ค่ะ เป็นรอยแอ่งนิ้วมือแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เนื้อสวยๆ เนื้อเก่าๆค่ะ ต่อไปหมายเลข4ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ มีคราบไขความเก่าค่ะ ขึ้นบริเวณรอบๆองค์พระค่ะ องค์พระยังสมบูรณ์สวยงามค่ะพี่ๆ เนื้อแห้งๆ เนื้อแกร่งๆค่ะ มีรอยยุบตัวของมวลสารค่ะ เนื้อแห้งเนื้อเก่าค่ะ สวยงามค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลข5ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ เริ่มมีรอยปริแตกตามธรรมชาติค่ะ ตามความเก่าของพระค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามค่ะพี่ๆ องค์พระยังสมบูรณ์ค่ะ ด้านหลังเป็นกระดานค่ะ พระพักตร์รูปไข่สวยงามค่ะ ต่อไปหมายเลข6ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์นี้องค์พระล่ำสันค่ะ ล่ำใหญ่ค่ะพี่ๆ มีเม็ดมวลสารทั่วทั้งองค์เลยค่ะ พิมพ์ทรงสมบูรณ์สวยงามชัดเจนค่ะ มีรอยรานรอยปริแตกค่ะ ตามกาลเวลาตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ พี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนปิดได้ตามหมายเลขตาม EP ค่ะ เนื้อสวยๆ เนื้อเก่าๆค่ะ ต่อไปหมายเลข7ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อเนียนหนึบนุ่มค่ะ มีคราบไข่ขาวขึ้นรอบๆองค์พระค่ะ มีมวลสารเม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ เนื้อเนียนๆหนึบๆนุ่มๆค่ะ มวลสารเยอะๆพุทธคุณเข้มขลังค่ะ ด้านหลังระบุ 2404 ค่ะพี่ๆ เนื้อสวยๆ เนื้อเก่าๆค่ะ เนื้อเนียนหนึบนุ่มกันเลยค่ะ ต่อไปหมายเลข 8 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์นี้ลงรักน้ำเกลี้ยงค่ะ ซุ้มมีความหนามีความใหญ่ค่ะ องค์พระยังสมบูรณ์ชัดเจนสวยงามค่ะพี่ๆ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ มีรอยปริรอยแตกตามธรรมชาติตามกาลเวลาของพระเก่าค่ะ ด้านหลังเป็นสังขยาแบบนี้ค่ะ น้องแบ่งปันในราคาเบาสบายค่ะ 200 บาททุกรายการค่ะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะพี่ๆ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ ต่อไปหมายเลข 9 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ เส้นซุ้มมีความหนามีความใหญ่ค่ะ องค์พระล่ำใหญ่ค่ะพี่ๆ มีคราบความเก่าค่ะ มีรอยแตกรานทั่วองค์พระค่ะ พี่ๆสามารถขอดูเพิ่มเติมที่ 0951641015 ค่ะ เบอร์โทรกับ ID Line ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ ด้านหลังระบุ 2404 ค่ะ เนื้อเก่าเนื้อสวยค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่ะ พิจารณาให้ชอบพิจารณาให้ถูกใจค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลข 10 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ องค์นี้สันนิษฐานว่าล้างลักออกนะคะ เพื่อจะดูเนื้อในของพระค่ะ เนื้อเก่าๆ เนื้อสวยๆ กันเลยค่ะ พี่ๆ ถูกใจปิดได้ตามหมายเลขตาม EP ค่ะ องค์นี้เนื้อหาเก่ามากค่ะ สวยสมบูรณ์ค่ะพี่ๆ องค์นี้หมายเลข 10 ค่ะ เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ EP นี้ค่ะ น้องต้องขอขอบคุณพี่ๆ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านค่ะ ที่สนับสนุนที่มาปิดพระกับน้องค่ะ ขอบคุณที่ปิดไปแล้วกลับมาปิดซ้ำค่ะ ขอให้พี่ๆ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านค่ะ เมตตาเอ็นดูสนับสนุนน้องไปทุก EP นะคะ สำหรับ EP นี้น้องต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ